ยายต่อไปนี้ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นคุณยายที่ เป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีครับ
ตอนอายุเท่าไหร่เนาะ
ตอนอายุ76 ปีครับ เพราะว่าแกถูกรางวัลที่ 1งวดที่แล้ว
เอานะ โอ้ย
ก็272อ่ะครับแต่งวดนี้872ไง
ใช่
งวดที่แล้ว272 คุณยายชื่อคุณยายกังวลครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้แกไม่กังวลอะไรแล้วล่ะฮะเพราะว่าแกถูกรางวัลที่1ครับ
อ่ะ
โอ้โห2ใบ12 ล้าน
ไม่กังวลแล้ว
ไม่กังวลอะไรครับแกไม่กังวลจริง
อืม
และบรรยากาศที่งานครับนี่คุณยายจ้างลิเกไปเล่น3 วัน 3 คืน
โอ้
เอาคณะศรราม น้ำเพชรนี่แหละไปเล่น
โอ้โห
เพราะว่าชอบลิเกเป็นชีวิตจิตใจคุณยายเป็นคนนครสวรรค์นะ
อ่า
คุณยายกังวลนะครับซึ่งไม่กังวลแล้ว
<laughs>
บอกว่าแกเอาสลากไปขึ้นรางวัลมาแล้ว12 ล้าน
อ่า อ่า
ก็แบ่งให้ลูก4คนครับสะใภ้ ด้วย
เซอร์ไพรส์ก็ได้
คนละล้านล้านล้าน
โอ้โห
ลูกมี4คนก็4ล้าน
อืม
แล้วก็เอาเงินจำนวนหนึ่งครับ ไปเหมาซื้อห้องแถว
อืม
เอาไว้พักอาศัยอยู่2ที่ นะครับแล้วก็เตรียม
อืม
สร้างบ้านใหม่
อืม
นะฮะแล้วก็มีรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์อย่างละ1คัน
อืม
ซื้อด้วยเงินสดมาเลย
อืม
ส่วนที่เหลือตอนนี้เหลืออยู่อีกประมาณก็หลายล้านอยู่นะ
อืม
ก็ไม่บอกกันแล้วกัน
อืม
เมื่อก่อนนี่ยอมรับเลยว่าเร่ร่อนลำบากใช้ชีวิตอยู่ทั้งอยุธยานครราชสีมา
โถ เดี๋ยวดูทะเบียนป้ายแดงแกก่อนค่ะกไก่ 5030 ถูกไหม
เอาอีกแล้วเหรอยายผมว่างวดนี้ยายถูกอีกแล้วเนี่ย
ถูกเลขท้าย2ตัวแน่นอน
ถูกแน่นอนเลย
เฮ้ย
แล้วแกไปออกโอ้ย 30 นะ30 กระบะป้ายแดงอ่ะ
กระบะป้ายแดง 530 เอ้าเดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวดูมอไซค์ป้ายแดง
เอาป้ายนี่ออกเลยสิ781เหรอ
27นะ 27
2781 2781
27อ่ะ
คุณอย่าไปดูหน้าดิดูหลัง คุณน่ะดิฉันก็ไปตีอย่างนั้นก็
โอ้ยเฮ้ย ทำไมมันไปลุมอยู่ยายคนเดียววะนี่ก็30ไอ้27ก็ไปอยู่กับแก
คือมันออกแล้วก็ตีได้หมดแหละ
โหยคุณยายนะครับเราต้องหาเรื่องไปนครสวรรค์ด่วนเลยนะฮะ
หาเรื่อง
นี่ไปหาเรื่องไปนครสวรรค์ด่วนเลย
ค่ะ
บอกว่าไปเอาโชคกับแกหน่อยนะครับโอ้แกบอกว่าแหมแกใช้ชีวิตเร่ร่อนมานะอยู่อยุธยานครราชสีมา
อืม
ย้ายมาอยู่นครสวรรค์
ใช้คำว่าเร่ร่อนเลยเหรอ
ก็จะใช้คำนี้เลยเร่ร่อนเลย
เหรอ อืม
พอมาอยู่นครสวรรค์ปั๊บสามีก็มาจากไปกระทันหันอีก
โอ้
นะฮะ สามีจากไปกระทันหันแกก็รับจ้างทุกอย่างหาเลี้ยงลูก4คนน่ะ
ยังไม่ทันได้รวย เออ
โชคดีครับได้คุณสุพจน์สังเงินสจในพื้นที่ช่วยเหลือมาตลอดเลย
อืม
แล้วก็เอาห้องเช่าเนี่ยให้พักอาศัยฟรีด้วยนะ
อืมน่ารัก
ช่วยชีวิตให้ผ่านมาได้เนี่ย
อืม
โอ้โห ก่อนหวยออกเนี่ยมีชาวบ้านที่รู้จักกันมาเล่าให้แกฟัง ว่าวันครบรอบวันเกิดเจ้าวาด
อืม
เขามีการจุดประทัดไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
แล้วแกก็ได้เลขปลายหางไอ้ประทัดนะ
72อะนะ
72มาครับ
อืม
แกก็เอามาซื้อหวยครับ
อืม
เลย พูดไปว่าพูดไปแล้วครับ
อ่ะ
ถ้าถูกรางวัลใหญ่ได้เงินมากเนี่ยนะจะจ้างคณะลิเกมาแสดง3 วัน 3 คืน
นั่น ก็เลยต้องทำ
แกก็ทำตามคำพูดเลย
อ
จ้างคืณะลิเกมาจริงๆให้ท้าวเวสสุวรรณดูชาวบ้านก็จะได้ดูด้วย
ม อืม อืม
นะครับแต่ถึงจะรวยยังไงแกบอกว่าแกจะใช้ชีวิตปกตินะ
ถูกต้องค่ะชีวิตมันก็ต้องแบบว่าให้มันสบายใจชิวๆอ่ะไม่ต้องฟู่ฟ้าใช่ไหมคะเราก็วิถีเราเป็นยังไงก็อย่างนั้น
ครับ นี่ คณะลิเกมาเลย
โอ้ไปดูทันไหมเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โห แกก็สงสัยงานนี้นะ โอ้โหแกมีความสุขที่สุดละ
สงสัยคืนนี้คนจะเต็มวัดนะเนี่ย นะ คณะนี้เขาดังด้วยสิ
เนี่ยฮะ เอาก็ยินดีกับคุณยายด้วยนะ
ค่ะแล้ว30เนี่ยได้กี่ใบอะคุณยาย
ครับน่าจะได้เยอะอยู่แหละ
<laughs> ส่งข่าวด้วยนะคะ อ่ะเรื่องต่อฮะ
เอาคณะหมอลำไหมล่ะครับลิเกแล้วก็เอาหมอลำบ้างแซ่
เฮ้ย คณะกัมพู
นครสวรรค์เขาก็มีดูหมอลำนะ
คืออย่างนี้วงดนตรีกัมพู-รัชนียังคิวไม่ว่าง
ใช่ใช่ติดนอนครับติดนอนฮะ
<laughs>